ครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทำไมลูกไม่เห็นทำไมลูกไม่เห็นอ้วนเลย
ในลูกไม่อ้วน ตัวจริงก็ไม่อ้วน
มา
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ่ายกับแม่ มากบ ถ่ายกับแม่ก่อน
ถ่ายแบบเกฟี่
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นางถ่ายด้วย
วันนี้แนท
นางถ่ายก่อนนาง
เอาหรอ
ของแนทหล่อมากเลย
ขอบคุณ
น่ารักมากเลยค่อยดูแต่
ขอบคุณครับ
หล่อจังเลยหล่อจังเลยอ่ะ
นั่น ไหนลูกไหนลูก แม่เว้ย น่ารักเนาะแต่น่ารัก
ทำไมหล่อแท้
เนี่ยทุกคนดูเลย
แม่
เซลฟี่เดี๋ยวให้แนทเซลฟี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จุบอย่างนี้เซลฟี่ นั่นเซลฟี่ไหนลูก
ขอบคุณครับ
ทำไม รอจังเลย
แม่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 ถือได้ไหมครับผมถือไม่ได้ครับผมถือกล้องอยู่ครับเต็มไม้เต็มมือ
ไหนไม่เห็น
เดี๋ยวถ่ายคนละที่อ่ะ สองโอ้น่ะ
ไม่ได้
ถ่ายน้อย
ก่อน
ถ่ายน้อยถ่ายน้อย
ถ่ายไม่ได้
เดี๋ยวขอถ่ายภาพเถอะอุ้ยติดตามมานานแล้ว
นี่แม่ก็ทำนะ
มันน่ารักอย่างนี้
เราเห็นเราเต็ม
อ้าวอย่าเพิ่งวะนี่
ได้ไหม
มาขอถ่ายเจ้าภาพก่อน
ขอบคุณครับ
ไหนขอถ่ายเจ้าภาพกันเอาอุ้ยทุกคนหล่อ ถ่ายให้ภาพหนึ่ง อุ้ย ไม่สมก็รอคอยเลย
ขอบคุณครับ
อุ้ยน่ารักเนี่ย
ได้ไหม
บอกกินอ้วนแอบดูลูกชายคนหล่อ เดินขยับมาทางนี้
ไปดูหน่อย
ครับ
ลองเลยยูอ่ะ
ก็เป็นอยากกินนะ แล้วน้องลูกจะไม่น่ารัก
ไม่ได้เป็นอะไร
มาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเร็วมาใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อย
สีอะไรอ่ะ ไม่เอาไปหมดเลยหมดเลยเหรอ ไอพ่อปอไปไหนอะ เดี๋ยวไปแล้วเอา
แป๊บเดียวเดี๋ยวถ่าย ได้ยัง
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะครับ
นางรับตานะเอาใหม่ที่นางรับตาน่ะนางรับตา เสร็จหรือยัง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
กล้องคนนกไม่ต้องนะครับ
เอาแนท
กล้องคนนกไม่ต้อง
แนทขอรูปหนึ่ง
คนนกไม่ต้อง
แล้วให้น้องไปแต่งตัวก่อน นาง ได้น้องไปแต่งตัวก่อน
เดี๋ยวนะไปแต่งตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ร้อยกล่องนี้ใช่ไหมครับ
เอากล่องนี้ไปครับอันนี้ไม่ต้องคนนกไม่ต้อง เอาชุดลิเกแล้วก็ก่อนเลยนะ ท่านผู้ชมน่ารักมาก น่ารักแบบน่ารักมาก คือแบบดีเลยอะ อบอุ่น อบอุ่นอบอุ่น สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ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 เขาล็อกประตูไว้ พี่ก้องสวัสดี กินเหล้ากัน กินเหล้ากัน สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อมสวัสดีครับ ปอนดึงเสื้อไปข้างล่างเลย สวัสดีครับ ไม่ต้องเล่าเนาะ เป็นตัวพี่ออฟอะ เออนั่นแหละ ตัวพี่ออฟอะลองย้อนดูคลิปดู ดูเป็นตัวพี่ออฟอะ ตัวพี่ออฟไอตัวชื่ออะไรพี่ต้อม เสมาเหรอตัวเสมา ฮะ ใช่ใช่ตัวเสมา มีปะที่เราเคยเล่นอะที่เราเคยไลฟ์ ใช่ที่บุรีรัมย์อะ ครับ อ่ะ เออเหมือนพี่ออฟไปแหละเหมือนพี่ออฟไปแหละ ก็ มีก้าวอยู่แล้วพี่ต้อมมาถึง อ่าก้าวอยู่แล้วตัวพี่ผ่าเมืองเขามาถึง แล้วใครพี่เป็นตัวอะไร พี่เป็นโกเหรอ
อ๋อนี่ไงโทร
งั้นก็ แล้วใครเอาใครเป็นแทนพี่เปล่าหรือว่าแค่
ศึกมเหสีพี่ศึกมเหสีกำลังฟังเรื่องอยู่
อันนั้นจะเป็นพ่อไหมเหรอ เป็นเจ้าแสนปีอ่ะ
กำลังฟังเรื่องอยู่ เดี๋ยวฟังเรื่องก่อนเดี๋ยวโทรกลับ
ก็นี่ไงให้พี่คนที่ชื่อภาคภูมิอ่ะเป็นตัวพี่ต้อมไปแล้วก็ พี่ก็ให้เป็นตัวพี่ต้อมแล้วพ่อเปลี่ยนเหมือนเดิม
บอกเอง
เออ
เนี่ยเขาจะคุยด้วย
นะให้ตั๊กเป็นตัว
ครับ
เป็นโงแทนไข่มุก
โอเค
พี่ต้อมจะเป็นโกงให้ครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่ตากไปไอพี่คนนี้ไปเป็นแค่ สลับได้พี่ต้อมเขาเป็น
อ่ะ
ต้อมเขาจะเป็น
แล้วก็ตัว เดียว
จะไปออฟใช่ อะไรพี่ ก็พี่เป็นตัวพี่ต้อม แล้วเดี๋ยวพอเอาความจริง มาบอกตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวพ่อเปลี่ยน พอพี่ต้อมก็เล่นถึงแค่นี้แล้วเดี๋ยวพ่อมาเปลี่ยน
พ่อเปลี่ยนใครเปลี่ยน
พ่อใช่พ่อตอนหลังก็จะเปลี่ยนที่
น้องแนทลืมอะไรป่ะครับ
ครับ
น้องแนทลืมอะไรป่ะ
พอดีพี่ผมลืมเอามา ลืมมาพี่โทษทีพี่ลืมเอามา โทษทีพี่ลืมเห็นหน้าพี่นึกขึ้นได้ละ เอาเรื่องงานทุกคนก็เดี๋ยวพี่เขามาบอกเขาบอกให้เราไปดูแล ไปดูแลภูมินดูแลแต่พี่เขาพี่จะกลับ คนนกไม่ต้องเด้อ
น้องแนท
บอล
พ่อเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยน พี่ไปถึง
ไปถึงอาร์ตครับเดี๋ยวพ่อเขาจะไปเปลี่ยนเพราะว่าไปรอเมืองหน้าแล้ว
พี่ก็เล่นแค่ไปถึงอาร์ต
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ เพราะว่าพี่ต้อมเขาเล่นถึงประมาณเนี้ยแล้วพ่อเปลี่ยนเหมือนเดิมเปลี่ยนช็อตเดียวกันเลยพี่ พอพี่เขามาถึงเขาบอกให้เราดูแลภูมินแทนเขาแทนพระเนตรแทนพระกันแล้วก็เราก็ได้แล้วก็มาพอมาถึงปุ๊บฉีกใบเวียนเมือง ถึงฉากฉีกใบเวียนเมืองพอฉีกใบเวียนเมืองคืนปุ๊บตัวนี้เขาด่าว่าเราว่าถ้าเป็นแผ่นดินเขาเขาสั่งประหารชีวิตไปแล้วมึงพูดอย่างนี้เราเดินต่อยพอต่อยเสร็จปุ๊บตัวนุคอยตบหน้าเรา พอตบหน้าเขาร้องก่อนร้อน ร้องก่อนร้อนก็คือ สั่งการจะเขตพระนครพระองค์เบอร์นายมียาตำหนิ มโมสิทธิอุทธร เออ ไม่ต้อง ยังไม่ได้เลือกเลย
ไม่รู้เลย
ป้อม
ภูมินเหรอ
เดี๋ยวผมเลือกด้วยเดี๋ยวผมให้ปอนเดี๋ยวผมเลือกให้
พี่ผมชื่อเสมา อะไรนะพี่คำลงเมื่อกี้อะไรนะ
พระองค์เบอร์นาย
พระองค์เบอร์ไหน
มีใจตำหนิ
อ๋อโอเคพระองค์
จึงหมดสิทธิอุทธรณ์ องค์เบอร์นายมีใจตำหนิหมดสิทธิ เบอร์นายมียาตำหนิหมดสิทธิอุทธรณ์
ได้โอเคครับหมด จึงหมด จึงหมดสิทธิ
พอร้องก่อนจบแล้วก็ พอร้องก่อนจบ ไปหาพี่สุภาวดี บอกให้เขาฟังว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นสุภาวดีเขาบอกว่าไม่ต้องหนีไปไหนอยู่ที่แผ่นดินนี้เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับพี่ภูมินเอง พอถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นรับสั่งของพระพี่นางข้าพเจ้าจะรับำสั่ง รออยู่ที่ตำหนัก พอนั่งรออยู่ที่ตำหนักปุ๊บเขาประคองพระพี่นางผ่านมา ประคองพระพี่นางผ่านไปแล้วก็บอกว่าต้องไปช่วย เราไปช่วยเราก็มาพอมาถึงปุ๊บแล้วก็มาช่วยรับดาบไปก่อนจะฆ่าสู้สู้สู้เราโดนฟันมาแล้วมาเซอยู่ที่เมืองหน้าที่พ่อสอนรัก บอยฟังเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาถามว่าแล้วสุภาวดีอยู่ไหนหาไม่เจอ เพราะว่านางแยกทางกับพระเจ้าจึงไม่พบกันบอกว่าหลังจากนี้ พี่จะให้เจ้ารับภารกิจที่ไปตามหาสุภาวดี และไปตามหาราชบุตร มาให้ราชบุตรของสุภาวดีมาให้พี่ เอาว่าได้พระเจ้าค่ะปลอมตัวข้าพเจ้าจะปลอมตัวเป็นหนุ่มที่ชื่อว่าลามะ
ชื่ออะไรนะ ลามะ
ปลอมตัว เป็นหนุ่มที่ชื่อว่าลามะแล้วไปติดตามหาเสด็จพี่สุภาวดีหายมาอีกทีนึงก็มาเจอตัวกอง มาเจอกองคือกองมาใช่ป่ะเจอกองแล้วก็บอกว่าชื่ออะไรบอกว่าชื่อรามินครับข้าชื่อว่ารามาใบหน้าใบตาเองเนี่ยคุ้นๆเองเข้าเมืองหลวงมาตามหาผมมาตามหาพ่อพ่อมาชื่อภูมินมีแหวนไว้ให้เราเห็นแหวนปุ๊บน้องชายเรานี่หว่าเป็นแหวนของน้องชายเรา งั้นเอางี้หนู เอา เพราะว่านี่มันแหวนของ น้องชายเรานี่หว่า แหวนน้องชายเราก็คือจะพาเข้าเมือง บอกว่าไม่ต้องห่วงเกิดเรื่องอะไรขึ้นเดี๋ยวลุงดูแลเองก็พามาพอพาถึงปุ๊บเข้าหน้าท้องพระโรงพี่จะท้าประลองทีละคนอันนี้เก็บหมดเลย พี่จะพาประลองหน้า ประลองหน้าท้องพระโรงพอประลองเสร็จปั้งปุ๊บ พี่แพ้ภูมินไอ้พี่แพ้รามิน
รามิน
พอพี่แพ้รามินปุ๊บ สุดท้ายเขาบอกว่าให้เราดูแลเอาไว้ ให้เราดูแลเอาไว้คือแล้วให้เป็นทหารในเมืองหลวง ก็ดูแลมา เอาใหม่